กลับมาในช่วงนี้นะคะ แน่นอนเราจะมีสิ่งดีๆ มาแนะนำกันค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับเฮียหมูนะคะ แล้วก็คุณอาร์มนะคะ สวัสดีคุณอาร์มด้วยนะ
ครับสวัสดีคร
สวัสั
คะ
บสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เราคุยกับเฮียหมู เห็นบอกว่าคุยกันมาตั้งนานคุยเรื่องครอบครัว ยังไม่ได้ถามเฮียหมูเลยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
แม่รอให้ถามคำนี้อ่ะเธอ
นี่ <laughs> ทำอะไรอยู่บ้างคะ
เพิ่งเพิ่งจะเริ่มทำ
อ่า
ก็ธุรกิจเป็น ในครัวเรือนนั่นแหละในบ้านทำคุกกี้
อ่า อืม
ทำเค้กอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ แฟนกับหลานก็ทำกันตอนนี้ก็ยังส่งอยู่
เป็นขายของอะไรอย่างนี้
ส่งเขาเรียกส่งไงอ่ะส่งตามต่างจังหวัดมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ที่เขาสั่งมา
แสดงว่าคือในวงการก็ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็ทำดูแลสุขภาพยังไงคะเฮียหมูคะ
ก็โอ้โหนี่อายุเยอะเลยนะ
อืมมีไหมทำงานแล้วเหนื่อยทำงานแล้วไม่มีแรงอะไรอย่างนี้
บางทีมันก็ถ้ามันมีอะไรมันก็ดีเหมือนกันแต่ ไอ้สุขภาพไม่มีอะไรส่วนมากก็เช้าเย็นนี่แหละก็ส่วนมากจะไป ออกไปท้ายซอยท้ายหมู่บ้านไปออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนิดหน่อย
basic เล็กๆน้อยๆเพราะตัวเราเล็กเล่นอะไรมากไม่ได้ไปยกเวทหรือทับคอขาดอีก
ค่ะ
ทำไม่ได้
<laughs> กลายเป็นเรื่
เรื่องใหญ่เลย
องใหญ่อีก
เรื่องใหญ่เลย
นะแน่นอนวันนี้มีคุณอามานั่งอยู่กับเรามีเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดีๆมาฝาก
ครับ
เอา
เฮียหมูต้องฟังเลยเฮียหมูต้องฟังเลย
แจ๋วเลยงี้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
อ่า
โอ้จริงๆถ้าสมมติว่าเฮียหมูเนี่ยอยากจะได้ตัวช่วยไปบำรุงร่างกายเพิ่มเติมนะครับเนี่ยผมจะแนะนำตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้ไมเซนนะครับ
อืม อืม
คอดี้ไมเซนเนี่ยพระเอกหลักของตัวอาหารเสริมตัวนี้ก็คือถั่งเช่าครับของเราเนี่ยนะครับของเราถั่งเช่าที่มาใช้วันนี้นะครับก็คือเป็นถั่งเช่าจากสายพันธุ์ทิเบตแท้นะครับซึ่งผ่าน
ค่ะ
การคัดเลือกคัดสรรสายพันธุ์อย่างดี
อืม
นะครับผมคัดสรรอย่างดีเลยว่าเอามาทำเป็นสูตรซึ่งสูตรเนี่ยนะครับมันจะมีสารสกัดอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับหลักๆก็คือ7ตัว
อ้าว
นะครับ7ตัวแต่ว่าพระเอกหลักก็คือตัวถั่งเช่านะครับที่ช่วยในเรื่องของการ
ค่ะ
บำรุงร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับระบบเลือดนะครับคือถั่งเช่าเนี่ยนะครับก็มีสารออกฤทธิ์ที่มีชื่อว่าตัว
อืม
cordycepin adenosine polysaccharide พวกนี้คือจะช่วยในเรื่องของการทำให้ออกซิเจนในร่างกายเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ อ
ออกซิเจนืเพิ่มสูงขึ้นอวัยวะต่างๆในร่างกายก็ทำงานได้ดีขึ้นกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ามีเรี่ยวมี
ม
ใช่มันทำให้
แรง
อืม
ร่างกายไม่โรมาติ้วใช่ไหมมันทำให้
ใช่ใช่
เหมือนออกซิเจนมันเป็นตัวนำ
ใช่ครับมันก็เลยสดชื่นขึ้นนะครับแล้วเห็นผลลัพธ์ก็ไวอย่างเช่นเมื่อกี้เฮียหมูบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยออก
เลือดนำอะไรอย่างงี้ ค่ะ
เออ
กำลังกายเนี่ยถ้าได้ไปเม็ดนึงแล้วก่อนออกเนี่ยผมว่า
เอาเนี่ยเป็นเม็ดเหรอ
เป็นเม็ดครับเป็นเม็ดนี่จะเห็นอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเป็น
อ๋อเป็นเม็ดอะทานง่ายเลยไม่
แล้วนึกว่า
แคปซูล
มันแบบมัน ปกติเขาต้องทานกันยังไงอะคะต่อวันละเม็ดวันละ2 เม็ดยังไง
จริงๆวันละ 1-2 เม็ดได้นะครับผมวัน 1-2 เม็ดได้จริงทานเพื่อบำรุงร่างกายก็คือวันละเม็ดหนึ่งเนี่ยก็
ค่ะ อืม อา
โอเคแล้ว
เพียงพอแล้ว
นะครับผม
เออดีเว้ย
ถั่งเช่านี่เหมาะกับคนที่มีปัญหาด้านไหน
จริงๆถั่งเช่านะครับถั่งเช่าของเขาเนี่ยมันช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดเลย
ค่ะ
ระบบเลือดไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องของน้ำตาลในเลือดนะครับ
อืม
อ่า
ความดันเบาหวานพวกนี้นะครับหรือว่าคนที่มีภาวะที่เลือดค่อนข้างที่จะหนืดอย่างเงี้ยนะครับผมพวกเลือดข้นเลือด
ค่ะเลือดข้นอย่างงี้ใช่ไหม
เออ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 
หนืดอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้สามารถที่ทานเข้าไปแล้วมันจะทำให้ระบบเลือด
แล้วอย่างแฟนผมเนี่ยคือไอ้เนี่ย
ทำงานได้ดีขึ้น
เออเมนมาไม่
เหมือนประจำเดือนไม่ปกติอะไรพวกนี้ช่วยไหมคะ
มากเมน มาก เออเลยนานๆจะมาก็มาน้อยอะไรเงี้ย
อืม
ตัวนี้ช่วยได้เลยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเพราะว่า
เออ
อาจจะต้องมีประจำเดือนทุกเดือนเงี้ยนะครับ
อืมมีการเสียเลือด
มีการเสียเลือดตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบูตพวกเม็ดเลือดขึ้นมาได้คือบางคนจะคิดว่าถั่งเช่าเนี่ยกินได้เฉพาะผู้ชายหรือเปล่า
ค่ะ เออเออใช่เพราะว่านี่เคยได้ยินว่าเอ๊ะถั่งเช่าเหมาะกับคุณสุภาพบุรุษอะไรอย่างนี้ผู้หญิงก็ทาน
อ๋อ ก็น่ะ เออ
จริงๆผู้หญิงก็ทานได้ครับคือ
ได้เหรอคะ อืม
ที่เหมาะกับเพศชายเพราะโอเคระบบเลือดเราดีขึ้นนะครับอวัยวะภายในอวัยวะของเพศชายมันก็ทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ใช่
เขาเคยได้ยิน
เพศหญิงก็ทำงาน
คน
ว่าเขาแบบ
ได้ดีขึ้น
ช่วยให้แบบว่าเพิ่มสมรรถภาพเพิ่มความอะไรอย่างง้นอย่างนี้คือแต่จริงๆผู้หญิงก็ทานได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของระบบเลือดช่วยเรื่อง
เออ
ใช่ครับใช่
ระบบเลือดใช่ไหมคะ
ใช
ระบบเลือดนะครับ
่
แล้วส่วนผสมอื่นๆล่ะคะคุณอามคะ
ส่วนผสมอื่นๆนอกจากจะมีถั่งเช่าแล้วนะครับก็มีตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเห็ดหลินจือ
อ่า
นะครับเห็ดหลินจือที่ใช้เนี่ยเราใช้สายพันธุ์นะครับ G5 นะครับคือเรามีค่าตัวสารไตรเทอร์ปีนอยด์ตัวเนี้ยค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม
ซึ่งเจ้าหลินจือเนี่ยนะครับเขาจะช่วยทำให้หลับลึกขึ้น
อืม
หลับลึกขึ้นแล้วก็ร่างกายมันก็จะรีบูต
ใช
ได้พักผ่อ่น
ตัวเองได้ดีขึ้นพักผ่อนดีขึ้นนะครับผม
คนเราอะ หลับลึกมันดีอย่างไงมันคือนอนแล้วมันบางทีนอนเดี๋ยวสะดุ้งเดี๋ยวอะไรเงี้ยไหมมันก็นอนไม่เต็มตื่น
เออเป็น
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เออแล้วคือการได้เห็ดหลินจือคือตัวนี้ก็จะช่วยให้ร่างกายคุณพักผ่อนได้เต็มที่อืม
ได้เต็มที่ด้วยแล้วก็นอกจากนี้หลินจือเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องลดระดับคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ระดับน้ำตาลในเลือดลดความดันในเลือดได้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวเห็ดหลินจือนะครับ
อ๋อ
อ่าในนี้เขาได้มีถั่งเช่า
ถั่งเช่าแล้วเห็ดหลินจือแล้ว
มีเห็ดหลินจือแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็มีตัวเบต้ากลูแคนครับ
อ๋อ
เบต้ากลูแคนนี่ต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอกในเรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันเลย
ช่วงสถานการณ์แบบนี้เบต้ากูแคนสำคัญกับร่างกาย
ณตอนนี้นะครับ สำคัญมากๆ
เลย
มาก
นะครับมันยังช่วยในเรื่องของการ ย่อยโมเลกุลของถั่งเช่ากับหลินจือให้เล็กลงและดูดซึมได้ดีขึ้น3ตัวนี้เคยเสริมการทำงานซึ่งกันและกันด้วย
อืม
โอ้สามพระเอกเลยสามพระเอกเลย
นะครับผม ใช่
สุดยอดเนาะแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเห็นบอกว่ามีโสมอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
โสมเนี่ยจริงๆแล้วโสมในนี้เรามีถึง3สายพันธุ์ด้วยกันนะครับก็คือโสมอเมริกันนะครับผมโสมเกาหลี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็โสมไซบีเรียน
อ่า
นะครับผมทั้ง3โสมตัวนี้ทำไมถึงต้องเป็น3โสมเพราะแต่ละโสมมีคุณสมบัติไปบำรุงร่างกายในอวัยวะที่แตกต่างกันนะครับผมื
อ ม
อย่างเรื่องโสมอเมริกันที่เฮียหมูบอกเนี่ยช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบสมองเลยมีจิเซนโนไซด์ก็คือทำให้นะครับระบบประสาททำงานได้ดีขึ้นความจำความบางคนเนี่ยพออายุเริ่มมากขึ้นก็หลงหลงลืมลืม
ค่ะ อืม อ่า
จำอะไรไม่ค่อยได้ครับไอ้ตัวเนี้ยมันทานเข้าไปแล้วมันจะช่วย
อ๋อ กินเข้าไป คนไทยก็ไปดวงจันทร์ได้
อ๋อ ด้วยนะ <laughs> ช่วยเรื่องบำรุงสมองได้ด้วย
อ๋อ
ใช่
คือแสดงว่านี่มันเป็นแบบเหมือนว่าช่วยบำรุงร่างกายโดยภาพรวมได้เลย
แบบ องค์รวมใช่ครับคือสูตรนี้เราทำขึ้นมาเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการรับประทานแล้วให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมได้ในระบบทั้งหมดของร่างกาย
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่ะโสมอเมริกันโสมเกาหลีโสมมาแล้วมีอีกหนึ่งตัว ที่เป็น HIGHLIGHT เหมือนกัน
จริงๆก็คือโสมเหมือนกันนะเขาเรียกว่าเป็นโสมไทย นั่นก็คือตัวกระชายดำ
อ๋อ โอ้ย
นะครับ
อ๋อ
อันนี้มันไม่รู้เขาเรียกกันโสมไทยเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะถือว่าเป็นโสมไทยที่เป็นโสมไทยก็เพราะว่ามันมีลักษณะรูปร่างเนี่ยคล้ายๆกับโสมของ
อ
ต่างประเทศแหละแต่ว่ามันเกิดขึ้นในไทยแล้วมันมีฤทธิ์เย็นนะครับจริงๆตัวนี้ที่เอาเข้ามาคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยเกี่ยวกับระบบเรื่องเพศนะครับ
ืม ค่ะ อืม
ใครที่ ผู้ชายคุณผู้ชายที่อายุเริ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการเป็น ต่อมลูกหมากโตนะครับเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นต่อมลูกหมากโตได้แล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการบำรุงร่างกายและก็ระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเข้ามาอยู่ในสูตรนี้เป็นจริงๆแล้วจะบอกว่ามี3โสมแต่ก็บวกโสมไทยอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือกระชายดำครับผม
เอากระชายเราก็โสมเหมือนกันนี่เออ
โอ้เนาะ
ใช่
แบบนี้มีหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของมาตรฐานการผลิตล่ะคะได้มาตรฐานโรงงานปลอดภัยไหมอ่ะคำถามแรกเวลาเราจะเลือกอาหารเสริมปลอดภัยไหม
ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับโรงงานของเราเนี่ยได้มาตรฐาน GMP นะครับ Good Manufacturing Practice นะครับก็คือเป็นมาตรฐานที่รับรองว่ากระบวนการผลิตเนี่ยจะไม่มีจุดวิกฤตหรือว่าความเสี่ยงที่ทำให้เกิดนะครับ
ค่ะ อืม
เหมือนแบบการปนเปื้อนนะครับผมก็คือปลอดภัยสะอาดนะครับผมเป็นมาตรฐานระดับสากล
อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็คือเหมาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียไม่มีเวลาดูแลสุขภาพ
โอ้นี่เหมาะเลยนี่
เหมาะเลยนะเฮียหมูเหมาะเลย
อย่างเงี้ยเหมาะสมเลยครับผม
เหมาะมากเพราะอย่างนั้นมาอยากรู้นิหน่าวันนี้ต้องมีโปรโมชั่นมาแถมมาฝากกัน
คือปกตินะครับตัวคอดี้ไมเซนนะครับบรรจุกล่องหนึ่งนะครับ30 แคปซูลปกติราคา 1 กล่องเนี่ยนะครับ 1,500 บาท
อื
นะครับผมแต่สำหรับรายการในวันนี้นะครับได้ไปเลยอีก
ม
1 กล่องนะครับเป็น 1 แถม 1 นะครับผม
โอ้โห
ในราคา 1,500 บาทนะครับนี่ถือเป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆนะครับ
โอ้ได้ไปเลย2กล่องในราคา 1,500 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผมสำหรับ 50 สายแรกที่โทรเข้ามาในรายการในวันนี้นะครับผมจะได้ฟรีไปอีก 1 กล่องครับ
คุณพระเดี๋ยวนะเท่ากับว่าซื้อในราคา1กล่องแต่ได้3กล่อง
ใช่ครับผม
ถ้าโทรมาภายใน50สายแรกเท่านั้น
ใช่ครับ
เฮียหมูคะโทรศัพท์อยู่ไหนคะ
เอาเมียไปแล้ว
ซื้อเลยซื้อเลยอ่ะจองไว้เลย3กล่องคุ้มมาก
<laughs> นะครับ ใช่เพราะปกติเนี่ย1กล่องมูลค่า 1,500 บาท 3 กล่อง 4,500 บาทแต่วันนี้คือนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษมากๆจริงๆนะครับผมก็คือ
อ๋อ ค่ะ
1,500 บาทได้ถึง 3 กล่องนะครับผม
อืม
3 กล่องนี้ได้ไปทั้งหมด 90 แคปซูลทานแคปซูลได้ถึง 3 เดือนนะครับ
ได้ 3 เดือน
3 เดือน
ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผม
คุ้มมากพิเศษมากๆเลยนะคะนี่เป็นโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆสำหรับแฟนๆรายการอยากรู้นิหน่านะคะยังไงก็รีบๆโทรมาได้ซื้อได้เลยที่
ครับผม
Media Shopping นะคะโทร 021131175 ย้ำอีกครั้งโปรโมชั่นของเราวันนี้นะราคากล่องละ 1,500 บาทไม่ขายคือซื้อ1กล่องแถม1 กล่อง
แถมหนึ่งกล่อง
และถ้า50สายแรก
โทรมา
โทรมาก็จะแถมอีก1กล่องเท่ากับคุณได้3กล่องนะจากราคาเต็ม 4,500 เหลือแค่ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบๆโทรมาได้เลย
ครับผม
นะคะวันนี้คุณอามจัดหนักจัดเต็มนะเอาของดีๆมาฝากกัน
เต็มที่เลยครับผมวันนี้นะครับ
โอ้โห
นะโอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยวันนี้ก็ขอบคุณคุณอามมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมาก
แล้วก็ขอบคุณ
เฮียหมูด้วยคร
เลยข
เฮียหมูด้วยเฮียหัมูก็อย่าลืมนะคะ
บ
องดีที่ของดีโอ้ 3กล่องเลยช่วงนี้เอารีบโทรมารีบโทรมา
ต้องจัดนะคะ ใช่ คุ้มมากนะและวันนี้นะคะแน่นอนค่ะต้องขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราด้วยอย่าลืมนะคะมาพบกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 20:00 นทางช่องตูนี่แล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์เข้าไปกด subscribe ได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook อยากรู้นิหน่าด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ